เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยจระเข้งับ จุบปากกันนะจุบปากกันอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมุมเดิมมุมเดิม คำน้อยบังอ่ะ คำน้อยงงว่าพ่อบ่นอะไรวะ จะงับละจะงับคอละ น้ำว้าจะกินหัวแสนคูณละ จะกินหัวแสนคูณละ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอ้ยนี่งับมือแสนคูณละ งับมืองับมือ อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ จะกินหัวละจะกินหัวละ น้ำว้าจะกินหัวแสนคูณละ เออเดี๋ยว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 โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว แสนคูณเอ้ยดึงหำ <laughs> เดี๋ยวจับแยกกันก่อนท่านผู้ชม